ไม่ล้มเหรอปิ้ว เอาไม่ล้มเลยเหรอฮะ
ตาย
อาตายอ่ะ ปิ้ว โอ้
เอาล้มลงด้วยดิ ป้าบอกว่าโดนยิงแล้วก็ล้มลงเอา
ปิ้ว
ล้มยัง ล้มด้วยดิเอาพิมพ์ยิงป้าดิ ยิงป้ามั่ง เออเห็นไหมป้ายังล้มเลย
ปิ้ว
เอาล้มดิพิมพ์ล้มดิ
ปิ้ว ปิ้ว
ล้มหน่อยดิ
ปิ้ว ทำไมโทรศัพท์ไม่มีเสียงทำไมไม่มีเสียงอะ
ปิ้ว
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 โอ้ ย
ปิ้ว
เอาป้ายิงพิมพ์มั่ง
ปิ้ว
โอ้ย
ปิ้ว
ปิ้ว
เนี่ย ปิ้ว โอ้ยตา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 ยยังตายยังตายยังตายยัง
ตายยังพิมพ์ตายยัง
ตายยัง
ตายป่ะ พิมพ์ตายยัง พิมพ์คะ พิมพ์ตายยัง
ตาย
ตาย
ตายเหี้ย